รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย ในหมู่ลูกเสือ เมื่อเรามาร่วมอยู่ ต่างคนต่างรู้กันดีว่าหน้าที่ทุกอย่าง ต่างช่วยกันทำทำไม่เป็นว่างงานทุกอย่างอะไรตรงนี้
อ่าต่อไปลูกเสือก็จะทำกิจกรรมลอดนะครับลอดปากเสือนะครับ
เดี๋ยวจะหักคะแนนนะ
อ่าเพื่อสำเร็จ
พละตรงนี้
การ เข้าค่ายลูกเสือเราจะต้องอยู่ท้องเดียวกันนะครับท้องเดียวกัน
เอามามูแล เอาลูกเสือ
อ่ามา
ของทีละลาดตะนององอาจสืบชาติเชื้อวงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาลมีปัญญา รักษา
อ่ารอดเลยรอดเลยไปเลยครับ
กิจการลูกเสือไทย
โอ้มือกลองแน่นอนแน่นอน
เป็นแถวไหนล่ะเป็นแถวใส่แถวไหน
มาเป็นหมู่ครับมาเป็นหมู่เตรียมเป็นหมู่เป็นหมู่ไว้
อย่ากี่โดนคิดเจือๆเลย มันผิดแล้วมันบ่มีคิดเจืออย่ากี่โดนคิดเจือๆเลย
มาเป็นหมู่ครับมาเป็นหมู่เตรียมเป็นหมู่เป็นหมู่ไว้
มันผิดแล้วมันบ่มีคิดเจือๆ ล้างออก
ไปเลย
มันบ่รอดบ่นี่บ่รอดแก้วจะ แดง ไปเอาไปเอาส้มตำไปเอาส้มตำกับคุณครูเต้ยนะคุณครูซื้อมาให้แล้วนะ ไปนั่งรอที่ใต้ต้นมะกกมันเด้อ ข่าวหลอดได้ไหมค่ะ ถ้าถ้าบ่ได้รอ
ได้สีกระบอก
จะได้สีลิกบ่ออก มาซื้อสีลิกมัน
<laughs> ลอดปากเสือมาเพื่อเป็นลูกเสือจากท้องเดียวกันนะครับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ มีทุกรสชาตินะครับความสนุกสนานนะครับของลูกเสือเรานะครับ
เอาขึ้นมากินขาวเนื้อ เออไป
<laughs> เออเอา ได้รอดแล้วละรอดแน่ๆแล้วครับวันนี้ถ้ำเสือ
ปวดขาคู่ขา
ท้องเสือฮะ
ปวดขา
ทำไมถึงทำอะไรมาถึงปวดขา
ตีลังกา
โอ้ตีลังกาโอ้
ไปเบิดแล้วเสือพงเสือผ้า
เอ อเดี๋ยวค่อยไปซักครับเดี๋ยวค่อยไปซักลูกเสือ ฮะ
ผักยังไงบ่ได้ซื้อโทรศัพท์
เอ้ยวันนู้นแหละวันออกจากค่ายแล้วค่อยสาชักซักไม้
กินข้าว เปลี่ยนชุดและ มาข้าวแล้วพักผ่อนรอค่อยหาตอนบ่ายมีกางเต็นท์ไหม ไม่ล้างค่ะ เปลี่ยนชุดมาหน้าให้เหมือนเดิมคนไหนล้างอ้าวหมดแล้วโดน ใครล้างโดนมานัดมานัด มานัดมานัดอ่ะ อันนี้ทำไมหน้าไม่ขาวเลย ไม่ผ่านบีบีเลย